สีสันเมืองไทย นะ
จะบอกให้
<laughs> น่าจะบอกให้วันนี้นะครับมาที่อ่างเก็บน้ำพระปรุงของอำเภอ
วัฒนานคร
จังหวัด
สระแก้วครับ
จำชื่อจังหวัดตัวเองได้นะ
ได้ครับ
<laughs> จำไม่ได้ก็ยุ่งเลย แล้วก็ที่นี่นะครับมากมีมนต์เสน่ห์มากมีธรรมชาติ และวันนี้พี่น้องเราก็ได้ใช้ สถานที่นี้เป็นแหล่งผลิตอาหาร
ครับผม
โอ้โหโดยเฉพาะ ปลาบึก อันนี้ก็ตัวละประมาณ10กว่าโล
ครับผม
นะ10 10 10อันนี้ได้มา4มันกินอะไรครับถึงตัวใหญ่ขนาดนี้ปลาบึก
กินพวกหญ้าครับ
โอ้
ใช่
ฉะนั้นถ้าคนเราอยากจะใหญ่เหมือนปลาบึกต้องกินหญ้าอยากจะใหญ่เหมือนปลาบึกต้องกินหญ้า เดี๋ยวจะว่าเราเป็นควาย และนี่คือธรรมชาติอันมากมีริมชายแดนติดเพื่อนบ้านกัมพูชาของไทยนะ
จะบอกให้
<laughs> ปลาเอ้ยเอ้ยปลาบึก <laughs> ยิ่งเห็นยิ่งคึกจับปลาบึกมากินกัน เป็นอาชีพพี่น้องเขานั่นปลาบึกบ้านฉันตัวใหญ่จริงนั่นจริงไหมเออ
จะ จริงครับ
สีสันเมืองไทย